เอาล่ะฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม LEO หนึ่งแปด Channel แล้วก็อยู่ใน mod Friday Night Funkin' Gun and Ham นะครับผมนะ ซึ่งเป็น mod แบบในมือถือนะครับผมนะ ซึ่งก็เป็นเวอร์ชั่น สองจุดห้า นะครับ เหมือนในเวอร์ชันคอมเลยนะครับผมนะ อ่า แล้วก็ mod นี้ต้องแตกไฟล์ใส่ใน Play Engine นะครับผมนะ โอเค ผมจะเล่นเพลง What the fuck แล้วกันนะครับ เฮโยกัน อ่า แล้วก็สำหรับคนที่อยากโหลดนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็รอไปก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็สอนนั่นแหละ แล้วก็ mod นี้เนี่ยก็จะมีลูกศรห้ามกดด้วยนะครับผมนะ ซึ่งลูกศรห้ามกดเนี่ยก็น่าจะอยู่ในเพลงที่เขียนว่ากันนะครับผมนะ แล้วก็เพลงอื่นๆนะครับ แล้วก็มันจะมีลูกศรที่ต้องกดด้วยนะครับผมนะ ถ้าไม่กดก็เท่ากับขึ้นสวรรค์ครับขิด เฮ้ยใจเย็นรัวลูกศรเก่งจังเลยเฮ้ย ทำไมผมพลาดเยอะจังเลยวะเนี่ยยี่สิบหกตัว ยี่สิบหกตัวมีไลท์โอเคนะครับ ก็เหมือนว่าเพลงก็จะจบแล้วนะครับผมนะ ซึ่งผมก็ถ้าจบเพลงแล้วเนี่ย ผมก็จะขอจบคลิปไปพร้อมกับเพลงเลยละกันนะครับผมนะ ก็เหมือนกับทุกคลิปนะครับ ก็แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บาย เออ แล้วก็ก่อนจบคลิปเนี่ย ในถ้าเราเล่นใน story mode นะครับ มันก็จะมี cutscene ด้วยนะครับผมนะ อ่าโอเคงั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ลืมบอกเฉยบาย